สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
คุณต้น
ครับ
Maximus Q นะครับ
ครับ
วันนี้จะมาขอความรู้หน่อยนะครับ
ได้ครับ
เรื่องเกี่ยวกับนี่ครับที่กองอยู่บนโต๊ะนี่ครับ นี่คือไม้เมเปิลหมดเลยนะครับ
ครับ
เห็นคุณต้นบอกว่า ไม้เมเปิลนี่ถ้าเทียบกับไม้แอชนี่
อืม คุณสมบัติ
คนนิยมอะไรยังไงบ้าง
คนนิยม เมเปิลเนี่ยถ้าเทียบกับไม้แอชเนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าอาจจะ ต่ำกว่า 10%เนาะไม้แอชเนี่ยจาก 100%เนี่ยคนจะนิยมประมาณ 90%นะครับเมเปิลเนี่ยจะประมาณ 10%หรืออาจจะไม่ถึงด้วยนะครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยนิยมไม้แอชในการ แทงสนุกเพราะว่าไม้แอชเนี่ยมีส่วนประกอบของลูกศรที่ชัดเจนกว่า ใช้สำหรับช่วยในการแทงได้แล้วก็การเก็บรักษา ไม้แอชเนี่ยจะเก็บรักษาได้ง่ายกว่าเมเปิลซึ่งเมเปิลเนี่ย เนื้อละเอียดเนื้อแน่นจริงแต่ว่าโอกาสที่จะคดงอง่ายกว่านะครับ
เช่นสาเหตุที่ทำให้คดงอ
คดงอเนี่ย หนึ่งก็คือหลักๆเลยนะครับก็คือว่า ไม้เนี่ยนะครับ ไม้เนี่ยมีอายุ การเก็บเนี่ยน้อยนะครับก็คือว่า สมมุติเราผ่าไม้เนี่ยแล้วเราไม่ได้มีการ เก็บเพื่อให้ไม้เนี่ยเซตตัวก่อนนะครับแล้วนำมาทำงานเลยไม้เนี่ยยังไม่ทัน แห้งยังไม่ทัน แห้งสนิทนะครับแล้วก็เซตตัวเนี่ยโอกาสที่ คดงอจะง่ายนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นักกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเก็บคิวในรถถูกไหมครับ
อ่าใช่ใช่
โดนอุณหภูมิร้อนเนี่ยมีผลสำคัญมากครับเมเปิลเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเลยเรื่องอุณหภูมิร้อนแต่ถ้าเป็นเมเปิลเก่าเก็บเนี่ย ไม้เนี่ยนิ่งแล้วเซตตัวแล้ว มีเปอร์เซ็นต์ความชื้นในไม้เนี่ยเป็นน้อยมากๆแล้วนะครับใกล้เคียงศูนย์มากๆแล้วเนี่ยโอกาสคดงอก็จะน้อยนะครับ
คือผมเนี่ย หลายคนนะแล้วผมตัวเองผมก็ได้ลองเมเปิลเนี่ย
อ่า
นี่ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องความสวยงามของลูกศรนะ
ครับ
ที่มันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอะ
ครับ
แต่จริงๆเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนี่เมเปิลก็มีลูกศรเหมือนกันนะ
ใช่ครับมีเหมือนไม้แอชทุกอย่างเลยครับ
เนี่ยอันนี้เนี่ยนะครับ
เพียงแต่ว่าความลึกความชัดหรือรูในไม้ ของไม้แอชเนี่ยจะมีเยอะกว่าจึงนิยมเนี่ยย้อมลายให้มันขึ้นลูกศรนะครับเมเปิลเนี่ยเคยลองย้อมกันแล้วก็ไม่ค่อยจะติดนะครับเพราะว่าเนื้อมันมีความละเอียดกว่านะครับ
อืม
รูในไม้น้อยกว่าแอช
อืม คือผมอะเคยลองแทง ใบไม้เมเปิลเนี่ย ก็เคยเจอบางด้ามที่มันแทงดีผมเคยได้จากต้นไปด้ามหนึ่ง
ครับ
สมัยโอ้โหนานมากแล้วอะเกือบ10
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนยังแทงไม่รู้เรื่อง
อ่า
แต่มันนึกย้อนหลังเอออันนั้นน่ะคือ
ครับ
มันแทงออกมาแล้วคล้ายแอด
อ่า
แต่รู้สึกว่ามันมีความแน่นมากกว่า
อ่าใช่ครับ
อันนั้นคือผม feeling ผมโดนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วที่บอกว่าเอ๊ะเฉพาะคนที่สูงวัยเท่านั้นถึงจะมาชอบเมเปิลจริงป่ะครับ
จริงๆก็มีส่วนนะครับเพราะว่านักกีฬารุ่นเก่าๆนะครับอย่างเฮนรี่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะใช้ไม้เมเปิลนะครับคนเนี่ยจริงๆปัจจุบันเนี่ยจะนิยมใช้ไม้ตามนักกีฬาเนี่ยซะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
โดยที่ยังไม่ได้สัมผัสว่าเออเฮ้ยเมเปิลเนี่ยมันต่างกับไม้แอชยังไงนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยนักกีฬาหลักๆเนี่ยเขาจะใช้ไม้แอช
อืม
เป็นส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกก็คือว่าหนึ่งคือการเก็บรักษาด้วยแล้วก็ไม้แอชเนี่ยหาง่ายกว่าเมเปิลเยอะนะครับเมเปิลเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่นำเข้ามาเนี่ยน้อยมากก็คือว่า
อืม
นิยมด้วยความหาง่ายของมันด้วยแล้วก็หาคุณภาพที่ดีเนี่ยถ้าเทียบกับแอชเนี่ยแอชหาง่ายกว่าครับ
อ๋อนี่ในฐานะคนผลิตไมคิวนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับในแต่ละปีเนี่ยเมเปิลเนี่ยเข้ามาน้อยนะครับน้อยมาก
และที่ผมได้ยินมาบ่อยๆนี่ ไม้เมเปิล
ครับ
ต้องเก่าถึงจะดี
อย่างที่ผม
อยู่บนโต๊ะนี่มี
เกริ่นๆไปนะครับเมเปิลถ้าเก่าเนี่ยก็จะออกโทนเหลืองนี้เลยครับถ้าเก็บไว้นานๆนะครับ
ให้ เออ อืมนี่นะครับเห็นชัดนะฮะ
ครับ
จะอมเหลือง
ใช่ครับ อย่างเงี้ยครับไม้เนี่ยยิ่งเก่าเนี่ยยิ่งดีเพราะว่ามันเซตตัวแล้วนะครับไม้เนี่ยจะเกิดการ ขยับน้อยมากนะครับที่บอกว่าเกริ่นไปเบื้องต้นแล้วว่ามันจะคดยากนะคือยิ่งเก่ายิ่งดีนะครับไม้ก็ยิ่งคดยากแล้วก็
อืม
ด้วย sense ของมันเนี่ยยิ่งเก่ายิ่งแห้งเนี่ย feeling ของมันเนี่ยจะคมชัดกว่าไม้ใหม่ๆนะครับ
และอย่างเนี่ยครับด้านเนี้ย
อ่าครับ
ขาวเห็นขาวๆนี่
ตัวเนี้ยเห็นขาวๆนี่ก็อย่าดูถูกมันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ไม้เมเปิลที่เอามาทำงานเนี่ยอายุการ เก็บเนี่ย ไม่ต่ำกว่า5ปีนะครับบางอันเนี่ยถึง10ปีด้วยซ้ำแต่ว่าก็ยังไม่เหลืองมากเท่ากับพวกนี้นะครับ
โหนี่คือ10 ปีแล้วเหรอเนี่ยเห็นขาวๆอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ก็ต้องมีกี่ปีขึ้น
เกินครับพวกนี้ผมเดาว่าต้องมี14-15ปีนะครับนั่นก็เปิดโรงงานใหม่ๆนะครับจะเหลืองนะครับ ยิ่งถ้าเรา ลง oil ด้วยยิ่งเหลืองมากกว่านี้นะครับสำหรับเมเปิลนะครับ ผม
เมเปิลนี่ถ้าให้ดีนี่ จะเลือกยังไง หมายถึงว่าเลือกเหมือนแอดไหมครับ
จริงๆหลักๆแล้วแนวทางการเลือกเนี่ยมันเหมือนไม้แอดนะครับ คือเราต้องเน้นไปที่ความแข็งของไม้ครับความแกร่งของไม้แล้วก็ความหนาแน่นของไม้นะครับ เราต้องเช็คมันก่อนว่าเออมันมีความแข็งเพียงพอไหมที่จะมาทำไม้นะครับ
อืม
หลักๆแล้ว แต่ว่าเมเปิลเนี่ยอ่ะโอเคมันอาจจะไม่มีสอนนะครับ เราดูดีๆอ่ะมันมีแต่ว่ามันอาจจะไม่ชัดเหมือน ash นะครับ เราก็จะเลือกส่วนที่ ไม่ตรงกับตาไม้นะครับไม่มีเส้นไม่มีตำหนิที่เมเปิลนะครับ ยิ่ง เขาเรียกอะไรเคลียร์เท่าไหร่ก็ยิ่งจะหายากมากนะครับสำหรับเมเปิลนะครับ
อืม แล้ว สีของมันเกี่ยวไหมครับหมายถึงว่าเมเปิล
อืม
ต้องขาวถึงจะดี
ถ้าขาวและดีนะคือตัว white maple นะครับที่เขาเรียก snow white white maple ตัวนั้นก็จะมีราคาสูงนิดนึง
อ๋อ อืมแต่
แต่ถ้าเก็บแล้วก็เหลืองเหมือนกัน
มันก็เหลืองตามธรรมชาติ
ใช่ตามธรรมชาติใช่ครับ
สรุปว่าถ้าพูดถึงเอามาทำเป็นไม้สนุกนี่ไม่ได้ด้อยไปกว่าไม้แอด
ไม่ได้ด้อยกว่าแต่
แต่
feeling ไม่เหมือนกันใช้คำว่า feeling ไม่เหมือนกันดีกว่า
ถ้าต้นอธิบายว่า feeling ระหว่างแอดกับเมเปิลเนี่ยเวลาแทงสมมติความแข็งแบบสปริงสเปิงพอๆกันเนี่ย
อ่า อ่า
มันมีความแตกต่างของ feeling ยังไง
จะบอกยังไงดี เมเปิลเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวในตอนแรกเนี่ยเมเปิลเนี่ย ความละเอียดของเนื้อไม้นะครับความหนาแน่นของเนื้อไม้เนี่ยมันจะเยอะกว่าไม้แอชนะครับ
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับความแข็งครับอันนี้พูดถึงความหนาแน่นนะครับ
ความหนาแน่น
เมเปิลเนี่ยรูในไม้น้อยกว่า เราลองนึกภาพนะครับเวลาที่ไม้เนี่ยชนลูกเนี่ยไม้ที่มี รูข้างในอย่างไม้แอชกับไม้เมเปิลที่แทบจะไม่มีรูข้างในเนี่ยชนมันจะแตกต่างกัน
อืม
เมเปิลเนี่ยจะออกแน่นออก ตึบนะครับออกแน่นกว่า ครับแต่ว่าทั้งเนี้ย อยู่ที่คนชอบว่าคนชอบ feeling แบบไหนบางคนอาจจะชอบ ash เพราะว่ามันมีเสียงนะครับเพราะว่ามันมีรูในไม้เนี่ยเวลาเสียงเนี่ยมันจะออก เสียงแหลมกว่าเสียงชัดกว่าเมเปิลเนี่ยจะออกเสียงทุ้มกว่า
อืม
ออก feel แน่นๆหนึบๆนะครับ
แต่ผมรู้สึกอันนี้ส่วนตัวผมนะเวลาเราแทงออกไปแล้วอะมันเหมือนแบบถ้าได้เมเปิลดีๆนะ
ครับ
มันจะ ถีบลูกได้ดีอะ
อ่า
ใช่ป่ะ
ก็มีส่วนนะครับอย่างที่ผมว่าเรื่องแรงเฉื่อยของมันครับยิ่งมันตันเท่าไหร่เวลาเราส่งไปโดนลูกมันก็จะมีแรงเฉื่อยได้มากกว่า แต่ทีเนี้ยก็ต้องจัด
อืม
balance ของมันให้ดีด้วยเพราะว่าเมเปิลเนี่ยส่วนใหญ่จะมีน้ำหนักไปหน้าเพราะว่าตัวไม้ปลายนะมีน้ำหนักสูง
ใช่ใช่
จะมีน้ำหนักมากกว่าไม้แอช ก็ต้องจัด balance ให้มันเหมาะสมด้วย
อืม อ๋อแต่วิธีการดูการเลือกไม้ก็คล้ายๆกันก็คือ
คล้ายๆกันครับ
เคาะเพื่อดูความแข็งของไม้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเราต้องดูจริงๆแล้วไม้สนุกเนี่ยไม่ว่าจะ ash หรือเมเปิลเนี่ยผมจะเน้นที่ความแข็งของไม้เป็นหลักแล้วก็ความหนาแน่น ส่วนน้ำหนักของไม้เนี่ยเราเลือกให้เหมาะสมกับ ผู้ใช้นะครับเช่นผู้ใช้สั่งมา18
อืม
ออนถึง19 ออนเนี่ยพอไปเกิน18ไปเนี่ยเราต้องใช้ไม้ปลายที่มีน้ำหนักสูงหน่อย
อืม
เพื่ออะไรเพื่อให้เราวาง เขาเรียกอะไรตะกั่วได้น้อยหรืออาจจะไม่วางเลยก็ได้
อืม
เพราะว่าการวางตะกั่วเนี่ยถามว่าถ้าวางเหมาะสมโอเคแต่ถ้าวางมากเกินไปเนี่ยมันอยู่ช่วงกลางของไม้ถูกไหมครับพอมันกระทบลูกเนี่ยมันอาจจะมีการสะบัดได้
อืม อืม
ทีนี้น้ำหนักก็จะมีผลเรื่อง balance กับน้ำหนักมีผลกับความต้องการของผู้แทงด้วย
อืมซึ่ง
มันต้องยากนิดนึงต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงครับในการเลือก
ก็คือ คนที่เป็นนักสนุกก็ต้องมาคุยกับ
ใช่ครับ
คนผลิตคิวนะ
ใช่ครับ
ว่าจะเลือกไงให้เข้ากับตัวเอง
ใช่
โหไม่หมูนะ
ก็ยากนิดนึงเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะครับ รายละเอียดเยอะมากสำหรับไม้เนาะไม้หนึ่งอันเนี่ยกว่าจะสั่งได้เนี่ยบางทีรายละเอียดเป็น10จุดนะครับเอาง่ายๆแค่หัวแค่ด้ามนะครับแค่น้ำหนัก
อืม
balance มันนี่ก็เยอะแล้วครับ
อืมอันนี้คือที่เสร็จแล้วไหนคุณต้นโชว์หน่อ
อันนี้นะครับเสร็จแล้ว
ยยื่นด้ามมาหาผม
อันนี้นะครับ
ยื่นด้ามมาหาผม
ตัวนี้จะเป็นลายยอดนิยมนะครับ
อันนี้เป็น Ultimate
ครับ
โอ้โหนี่โอแวนเขาเรียกอะไรโอแวนก้อนเหรอ
ใช่ครับ
นี่คือหายากนะครับที่นี่มีตลอดเนาะ
มีครับมีตลอดครับ
เขาเรียกอะไรนะสมัยก่อนลายรอนนี่เหรอ
ลอนนี่ครับตัวนี้จะเป็นยอดนิยมนะครับ
เออแต่ที่เนี้ยมี นี่นะดำเป็นเมเปิล
นี่ครับ
Ultimate ได้ไม่เท่าไหร่นะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 20,000 นะครับ
อืม
จะเป็นเมเปิลตัว Ultimate นะครับ
ไหนไหน อ่าคุณต้นลองเคาะให้ดูหน่อย
ตัวนี้ก็จะมีความหนา
แต่ผมรู้สึกเมื่อกี้ผมแอบเคาะแล้วมันค่อนข้างจะตึงเลยเนาะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
นี่กำลังดีใช่ไหม
ตัวนี้ประมาณ 90% ครับ คือเมเปิลเนี่ยต้องบอกก่อนว่ายิ่งมันแน่นมากถ้าแข็งมากเนี่ยผู้แทงจะต้องแข็งแรงนิดนึงครับเพราะว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ
มันต้องมีความเหมาะสมด้วยครับความแข็งของไม้นะครับกล้ามเนื้อผู้แทงเนี่ยต้องเหมาะสมกับตัวไม้ครับ
อ่ะไหนหยิบมาอีกด้ามหนึ่ง
อันนี้จะเป็นรุ่น
เอออันเนี้ยอันนี้ลองเคาะก่อน
ฮอนเนอร์นะครับ
เดี๋ยว
โอเค
ต้นลองเคาะก่อนเมื่อกี้ผมลองเคาะผมอยากถามคำถาม
อันนี้จะอ่อนกว่าครับ
อันเนี้ยจะค่อนข้างดิ้น
ใช่ตัวนี้จะประมาณ 80% ครับ
อ๋อนี่คือความแข็ง
80% ใช่ อย่างเงี้ยมันเหมาะกับคนที่กล้ามเนื้ออาจจะไม่แข็งแรงมากหรือผู้เล่นที่ไม่ต้องการแทงแรงมาก
คน คนแก่ด้วย
ก็ได้ครับ
<laughs> คนแก่
<laughs> คือเราทำออกมาเนี่ยก็คือว่าเขาเรียกว่าอะไร ต้องให้เหมาะกับผู้แทง
ไหนขอดูด้ามหน่อยส่งด้ามมาดูไม่ยื่นมา
สำคัญที่สุดอันนี้
อันนี้เป็นรุ่นอะไรอ่ะ
Honor ครับ
คอนเนอร์
จะเป็น
ราคาเท่าไหร่
รุ่นกลางนะครับ
ก็สวยนะแปดจำปา
ใช่ตัวนี้12,000ครับ
ก็ไม่ได้ราคาสูงนะ
ครับ
โอ้ยขาวเหมือนกันเนาะ ขาวเนี่ยนะ
ครับ
อืมปอกไทเทด้วยนี่
ตัวนี้ปอกทองเหลืองครับ
อ๋อทองเหลือง
ธรรมดา
อ๋อเออผมนึกว่าเออถ้าอย่างนี้คือใช้ไม่ได้ไม่ใช่นะ
มีหลายๆท่านชอบเลยครับเพราะบางคนแทงแข็งเกินไปรู้สึกว่ามัน ตื้อครับมันแทงแล้วมันเหนื่อยสำหรับเขาครับ
อ๋อ อีกด้ามหนึ่งเป็นด้ามดำ
ตัวนี้จะเป็นพรีเมียม เนี่ยครับ
พรีเมียมราคาเท่าไหร่อ่ะ
พรีเมียมตัวนี้อยู่ที่ 8,000 นะครับ
อืมเออ8,000ก็มีเมเปิลได้เนาะ
ใช่ครับดีเลยนะครับตัวนี้
คือผมตัวผมเองส่วนตัวนี่ผมรู้สึกเหนื่อยอ่อนกับการเลือกสอนไง
อืม
หายากที่เราถูกใจนะ เนี่ยมันก็มีวงปีไม้นะมันก็มีลูกศรของมัน
มีปกติครับถ้าดูเส้นข้างก็จะมีครับเนี่ย
อืม
เพียงแต่เราไม่นิยมย้อมมันครับเพราะย้อมแล้วมันไม่ค่อยติดมันจะไม่สวยครับ
ฮิตขนาดที่เมื่อก่อนเขาจะมีอะไรนะ
มันจะเข้าไปอยู่ในเสี้ยนซะมากกว่า
เอาเมเปิลไปทำอะไรนะเลเซอร์
เลเซอร์ เมื่อก่อนเนี่ยเมเปิล
มีลายแอด
เนี่ยจะมี2แบบครับก็คือเลเซอร์ที่ผิวมันอย่างเดียว
อ่า
หรือเอาเป็นลามิเนตก็คือเป็นแผ่นบางๆครับมาประกบประกบกันแล้วค่อย
เหมือนหัวคิวอะนะ
มาเหลากลมใช่ครับ
เป็นชั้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 น
ใช่ครับ
ผมก็เคยลอง มันยังไงไม่รู้
<laughs> อยู่ที่
ต้นบอกว่ามันทำไมนะมันตื้อๆใช่ไหม
คนชอบ ผมมีความรู้สึกว่ามันตื้อนิดนึงครับด้วยความที่ว่าพอเราประกบหลายๆชั้นเนี่ยในแต่ละชั้นเนี่ยมันต้องมีกาวครับ
อืม
มันทำให้ feeling ทำให้ความรู้สึกของไม้มันก็จะลดลงครับ
แสดงว่าเมเปิลจริงๆก็ feeling ของการที่คนชอบเนี่ย
อืม
มันก็น่าจะมีคนชอบ
ใช่ครับ
ตัว feeling ของตัวลักษณะของเนื้อไม้เพียงแต่ว่าอยากได้สอน
ใช่
ก็เขาก็เลยมาผลิต
ใช่ใช่ถูกต้องครับถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหม แต่ว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเนาะ
ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ เพราะอย่าง
อืม
ตัวที่เลเซอร์ที่ผิวเนี่ยพอเรา ทรงเนี่ยทรงคิวเนี่ยถ้าต้องการเล็กเนี่ยจะทำไม่ได้ละเพราะว่ามันเลเซอร์เนี่ยมันกินแต่ผิวถูกไหมครับ
บางบาง
ใช่หรือใน คิวที่ต้องการ maintenance ต้องการซ่อมเนี่ยพอเรามา
ใช่
maintenance ปุ๊บลายหายหมดเลยครับ
เรียบร้อย
ใช่ ก็จะไม่เป็นที่นิยมครับส่วนลามิเนตก็เหมือนกันก็คืออย่างที่ผมว่า ในการประกบแต่ละชั้นเนี่ยมันใช้กาวยิ่งกาวเยอะเนี่ยโอกาสที่วันหนึ่งเนี่ยมันจะ เสื่อมก็มีนะครับแล้วก็ feeling ของไม้จาก 100%เนี่ยมันโดน แบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นหมดแล้วครับ
อืม
อย่างเงี้ย เดิมๆเลยเนี่ยครับรู้สึกว่าจะโอเคที่สุดแล้วครับ
อ่ะคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับเมเปิลวันนี้ได้ความรู้เมเปิลเยอะแล้ว
ครับ
แล้วผมจะถามว่าเราจะดูแลรักษาไม้เมเปิลยังไง
อืม
โดยเฉพาะในส่วน
อ่า
ไม้ปลายอย่างเงี้ย
อ่า
เราดูแลไงมันโดนน้ำไม่ได้เลยใช่ไหมมันจะฟูเลยอ่ะ
ไม่ควร ใช่ครับเพราะว่าเมเปิลเนี่ยอย่างที่ว่าแหละครับมันมีความเสี้ยนเนี่ยมันละเอียดมาก
อืม
ถ้าเราไปขัดโดนมันเนี่ยคือหนึ่งก็คือว่าเสี้ยนฟูขึ้นมาสองคราบชอล์กเนี่ยจะไปอยู่
อ่า
ในตัวเนื้อเนี่ยทำให้เมเปิลเนี่ยเขียวไม่น่าแทงเลยครับ แล้วก็เรื่องอุณหภูมิเนี่ยสำคัญมากครับเมเปิลไม่ชอบร้อนไม่ชอบน้ำครับถ้าเก็บไว้ในรถร้อนๆเนี่ยมีโอกาส
อืม อ้าวแล้วอย่างนี้ผมจะดูแลมันยังไงอ่ะหมายถึงว่าทำความสะอาดมันยังไงสมมติว่ามันเลอะเทอะอย่างเงี้ยใช้ผ้าแห้งอย่างเดียวเหรอ
เดี๋ยว ผ้าแห้งก่อนนะครับเช็ดพวกคราบชอล์กออกก่อนแล้วก็ตามด้วยผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้อาจจะมีทั้ง oil มีทั้งหลายๆยี่ห้อแล้วครับดีดีๆหลายยี่ห้อเลยนะครับในตลาดนะครับ
เอา oil ลงได้
ลงได้ครับแต่ว่าแนะนำว่าคือว่าก่อนพอเราเลิกเล่นเนี่ยเรานำผ้าแห้งเนี่ย ปัดคราบชอล์กที่อยู่ตามไม้ออกก่อน
อ๋อเอาออกก่อน
เพื่อไม่ให้คราบชอล์กเนี่ยมันฝังลงไปในเนื้อมันครับ
อืม
แล้วก็ค่อยๆดูครับถ้า ผิวมันเนี่ยเริ่มไม่มีฟิล์มปกป้องเนี่ยก็เริ่มต้องมาอาบน้ำมาดูแลกันนิดนึงครับเพราะว่ามันสกปรกง่ายครับเมเปิลเนี่ย
โหผมเห็นนักกีฬาที่เขาใช้นานๆนี่แต่ละอันนี่แบบแต่พอมันเก่าแล้วมันก็ดูเข้มขลังเหมือนกันนะ
เขียว อ่าใช่ครับยิ่ง
มันจะมีคราบอะไรนะ คราบมืออะออกดำๆอ่ะ
เศษ ใช่เศษมือเศษเหงื่อเศษชอล์กอะไรมันลงไปมันก็จะดำๆหมด
บางคนอ่ะ ได้มาใหม่ๆแบบนี้นะเอาไปคลุกกับพื้นอ่ะเพื่อที่จะให้ ดำๆดูเก่าๆแบบนั้นนะ
ถ้าชอบให้เข้มก็บอกได้ครับเราทำให้เหลืองได้ไม้
อืม
เมเปิลเนี่ยเราสามารถทำได้ทำให้มันผิวมันเข้มได้
โอ โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณต้นนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
เมเปิล
ครับ
โอ้มีเพียบเลยนะ
เยอะแล้วครับผมเก็บไว้เกิน10
ที่ร้านอ่ะ
ปีเนี่ยเยอะอยู่ครับ
โอ้โหเนี่ยนะสามอันเนี้ยที่เกิน10 ปีเนี่ยมีเยอะเลยเหรอ
ใช่ครับ มีอยู่ครับ ถ้าต้องการสั่งก็
อืมอืมอืม
ทักเข้ามาได้เลยครับ